อดีตเมียเพิ่นเนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์ รู้อยู่บ่ข้อมูลนี่
ก็ บอกแม่นอยู่เพิ่นย้ายเขามาอยู่ทะเบียนบ้านนี้เพิ่นมาเป็นเขยบ้านนี้มันเข้าไป
อ๋อ อ๋อ
จังว่าเพิ่นเอากันกับน้องนี่ก็หลายปีแล้วล่ะ
หลายปีอยู่
แต่ว่าเพิ่นย้ายขึ้นมาบางประมาณ4 ปีหรือ3-4 ปีที่แล้ว
ก็ศักดิ์เขาก็เป็นน้องเขยของแม่ใช่ไหมอ๋อ
จ้า น้องเขยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่อยู่หรอก
เพิ่นไปอยู่ไส
เพิ่นพากันไปเฮ็ดงานอยู่ทางกรุงเทพฯ พุ่นล่ะเฮ็ดงานก่อสร้างอิหยังซี้ล่ะ
อ๋อ ไปเฮ็ดก่อสร้าง โอ
แม่น้
แล้วเพิ่นเคยเว้าให้สู่ฟังอยู่บ่ว่าเพิ่นเคยมีลูกชายอยู่ผู้หนึ่งหรือว่าเพิ่นเคยมีลูกอยู่
เคยเพิ่นเคยมีเพิ่นอยู่โคราชมั้งพ่อใหญ่นี่
อ่าโอเค
อาๆๆๆอดีตเมียเพิ่นเนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์รู้อยู่บ่ข้อมูลนี่
ก็ บอก
เราสิเว้านำเพิ่นได้บ่แม่
ก็บ่ได้คันเว้านำเมียเพิ่นเดะบ่รู้ว่าเขาสิสะดวกรับบ่เพราะว่าเขาเฮ็ดงานพวก
เรามีเบอร์เพิ่นบอก
อ๋อ
มี LINE มีหยังจั่งซี้
มี LINE มีหยังอยู่ซื่อๆแม่นบ่
มีหยังซี้ล่ะ
แล้วพิกัดเพิ่นอยู่ตรงไหนน้อ
เพิ่นสิอยู่ตอนนี้ว่าเพิ่นไปขับรถอยู่ในกรุงเทพว่าซั่นได้อยู่แถวปทุมแถวปทุมแถวปทุมได้ยินเมียเพิ่นว่า
แถวปทุม
อยู่แถวปทุมอะเหรอ
แถวปทุมอะไรลูกได้กินไข่ทอดโอ้เดี๋ยวได้
อยากกินไข่ทอด
อ๋อ
กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินนะแป๊บเดียวคุยกับพี่เพิ่นก่อน
เหรอ
แม่งั้นเราลองโทรไลน์หาเขาได้ไหมแม่
โทร หาได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเด้อเอาโทรศัพท์ก่อนเด้อ
จ้าโอเค
จ้าจ้า
รบกวนหน่อยเด้อแม่เด้อครับ
จ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สิกินไข่ทอดบ่อีหล่าจะใช่หรือไม่ใช่เนาะ
แต่บอกเคยมีลูกเนาะ
ใช่ใช่
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้าได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้นให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวา ง ปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้